ไปชวนไปหาเฮ็ด อ๋อไปหาเฮ็ดทางไหน เมยนิว ไปทางไหน
<laughs> แม่มากินนี่ไปหาเฮ็ดอีกแล้วติ
โอ้ ยแม่จะมาสองรอบแล้วไปหาเฮ็ดอีกแล้วบาดนี้ มื้อไหนกว่าป้ากะ มาใส่ตัวช่วยเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มีแต่ไปหาเฮ็ดมาแล้วนี่สี่หามือเดียนติดเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนไปวันนี้ก็บ่ได้ถ่ายช่ำมื้อนี้ เนาะ
<laughs> มัวแต่หา
มัวแต่หาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาใส่ยาแก้ปวดบาดนี้
มาถึงขั้นนั้น กินยาพี่น้องเลยเนาะ
จัก อัน นั่น
ถึงขั้นกินยาเลย
ไปตั้งแต่เฮ็ดยังบ่ออกลายจนเฮ็ดออกลายวะ
แดดช่องหน้าเลย
จักจักอันนั่นก็ หาหกมือได้จักข่อยไปเนาะ
เอ้ยกะสิว่าแล้ว
ไปก็บ่ได้แม่นใกล้ได้พี่น้องเอ้ยกับ้
น้องเอ ย <laughs> ปะเตอ
เนาะผู้ ก็แต่ ก็แต่ไปทางใต้พี่ก็ไม่ง่ายนะไปบ้านประตูอีกก็ไปแล้วก็เดียนติดกันหาหกมือเดียนติดกันมา
หนักแล้ววันนี้ ถึงขั้นกินถือยาออกมาเลย
ถึงขั้นอันใช่ตัวช่วยยาแก้ปวดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
มาเจ็บหัวบัดนี้ หลายมือเลยเนาะเจ็บหัวปวดแข้งปวดขาแล้วไปหลายมือบ่ได้พักบ่ได้เช้า
มันแบบว่าเราไป แข่งแดดแข่งหน้านะจ๊ะ
ไปสองรอบมือหนึ่งสองรอบมือหนึ่งสองรอบ
วันนี้สองวันนี้ก็สองสี่แล้วติ
เลยสบายดีพี่น้องเลยเนาะกับทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้ก็หากะมาแต่ไปหาเฮ็ดเนาะ ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเมื่อกี้นี่เช้าเมื่อยเอาแห้ง แต่กินข้าวได้ใช่ไหมกินยาก่อน ทางสาวนางเพิ่นขูดถ่ายอยู่
โอ้ย สบายดีเห็นอยู่บ่
จักเห็นหรือว่าน่ะเห็นได้อยู่บ่
เห็นอยู่เห็นบ่สบายดีเด
เอออัน้นั้น
อเนาะ มามาแผนกขูดพี่น้องเลย
มาเมื่อเช้านี่ให้เพิ่นล่างให้เพิ่นล่างเพิ่นขูดแกงกินเด้อเด้อว่ะบ่ได้อันนั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขาย เมื่อวานนี่ ได้ อยู่ หลายเติบแต่ว่าไปขายพร้อมเนาะแบ่งขายแน่เมื่อวานนี่มื้อนี้นั่นก็ได้หลายอยู่แต่ว่า เอาไว้กินพี่น้องเอ้ยเนาะล่างใส่ตู้ไว้เมื่อวานนี่แบ่งขายน้ำแล้วก็เอากินน้ำแน่ มื้อนี้จะเอาไว้กินเบิดเลยบ่ได้ขายจังหน่อยเฮาก็ลำให้ลำหน้าเลยเนาะ ถ้ามันหลายดีก็สิแช่ใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็ไว้กินตอนช่วงลำหน้าพี่น้องเอ้ย
กินอะไรมีนั่นนะติ
กินยาก่อน
เนาะ
ปวดแข้งปวดขาเลยมาได้มือได้มืออื่นคือสิย่อมได้มืออื่นนี่
มื้ออื่นก็ไปอีกเด่น
<laughs> ว่ามื้อนี้ไปกับแม่น้องนิ้วเพิ่นแม่น้องนิ้วเพิ่นมาชวน
บ่ยอมง่ายดอก
แม่น้องนิ้วก็ไปสองรอบพี่น้อย
ถ้าบ่เฮ็ดออก
ความย่านบ่งนะอู้คือกันเลยแต่ว่าอยากไปเนาะบ่งลาย
ยาออก
มื้อนี้ก็หากนมารอบสองตอนนี้ก็สามโมงแรงแล้วป้าลุงเลยเนาะมื้อเช้านี่ก็ไปก็แต่ตีห้ากับแม่น้องนิ้วเพิ่นตีห้าแล้วก็มาแล้วก็เก้าโมงเนาะ เก้าโมงมาพากันมากินข้าวกินน้ำแล้วไป
ว่าน้องน้องจอยเด้อกินเด้อ
ต่ออีก ตอนนี้ก็สามโมงแล้วมาสิมาขูดเฮ็ดบัดนี้เนาะ บ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้เอากล้องบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้บ้านลุงเบิ่งมื้อนี้นะ เบิ่ง อัน ทางสร้างเพิ่นปูกระเบื้องปูกะโหลจักว่าเพิ่นม่วนนะพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็ได้เพิ่นเปิดเพลงจะว่าเข้าคลิปไปจังเนาะ พี่หันมาทางนี้ ขูดเฮ็ดงอมๆอยู่สบายดีเด
อืม สบายด้
อ
ี
<laughs>
มามาพี่น้องกินเห็ดปวกน้ำกันทำได้สิกินปีนี้เนาะ
อืม แผนกอันนั่นนี่
ลายลี
แผนกล่างแผนกขูดเพิ่นอยู่กันเอาลูก <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะขูดปนกันเลยบ่น่ะคือบ่เอาไว้ข้างนึงเจ้าคือบ่ชูดมาข้างนึงเอาขูดแค่ข้างนึง
ถ้าได้ซื้อได้มันลาย
นี่ ยังจุ่มอยู่กับมีพี่น้องเอ้ยหลอกบานหลอกจุ่มเนาะคนลัดซื้อน้ำทางกันหลายหลาย แต่เพิ่นซื้อน่ะโลบ่แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่ดอกงามซับ
ลายแล้วอะ
โลละแปดสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่โลละแสนตอนนั้นนั่นละแสนเศร้า แสนเศร้าก็ได้ขายน้ำเพิ่นสองโลบ่ค่อยก็ได้ เนาะ บัดแสนสี่แสนห้าโลสองแสนผัด ยังหาบ่ได้อันน่ะเนาะ
มีบนท่านเลยพ่อบาทนะว่า
แม่นบัดนี้น่ะคือสิได้ดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดออกหลายหลายเฮ็ดออกระบาดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันหลายแห้งเด้
ก็เลยเป็นบ้าน้ำเฮ็ดแม่งเตอก็ ปวดพี่น้องเอ้ยปวดไปหา หาหกมื้อเรียนติดมากินยาแก้ปวดบาดเลย เออมามื้อนี้ก็สิมาขูดเฮ็ดร่างเฮ็ดหนึ่งไว้เนาะ อืมเบ่
เป็นวันหนึ่งไว้เซฟิตไว้ได้กินเถิงคน
ก็แม่นแล้วเนาะใส่ช่องฟิตวะ
อ่าสิบ่ได้เถิงแล้วที่เฮาก็กินซุมื้อเนาะ
มันก็สิบ่นั่นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้หึงขนาดว่านั่นดอกเนาะเฮาก็ สิแช่ไว้กิน ช่วงใดช่วงหนึ่งนี่แหละ ถ้ามันยาออกจะหน่อยก็สิยาเนาะอยู่ประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็ สิเบิดได้ละพี่น้องเอ้ยมันออก บานแล้วมื้อนี้ก็ยังตัว มันพ่นแห้งเลยแต่มื้อละแมงเตอเด้อ ไปแต่บิดน่ะ อันมืดอันนั้นน่ะบ่นั่นหากำลังสิพ่น ดิน หายังบ่บิดดินชับ ตั้งกล้องไว้ก่อนปลาลงเลย เปิดน้ำไว้ อืมฝนตกโบดเปื้อนช่ำน่ะ ฮะจะขี่ได้หรือบ่ได้คลิปนี้กับปลาลงเลย ทางสร้างเปิดเปิดเพลงเปิดดำอยู่ยาแล้วหรอก
บอกแล้วติเฮ้ย
เรากับมวลของเรา
เอาแม่งค่ะ
ยาเรามีความสุขของเราเนาะเดี๋ยวมัน อีกเป็นมืออื่นเนาะเดี๋ยวแม่งเตอร์จะไปอัปเดตเบื้องทางสร้างเปิดปูกระเบื้องให้เบื้องเนาะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยปวดแข้งปวดขาบัดโอ้
หาตังมานั่งเนาะ
เจ็บเห็นบ่ ตั้งกล้องไว้ก่อน
เราบอกว่าพี่ว่าแล้วสิถ่ายเจ้ามา
บ่แล้วนานแล้วแหละ
เอาไหมเราสิไป
เอา
น่าเขาก็สิไปแล้วแล้ว
มาขูดน้ำเลยสิว่าไปขูดใช้กันก็
ลูกให้ละ
ขูด ตามมักไงพี่น้องเอ้ย เหือมินไข่ยังมาอาบน้ำมากะพากันกินข้าวเมื่อกี้นี่ ลุงจ้อยเพิ่นไม่ได้ไปตอนเช้านี่รอบที่สองเราไปน้ำอยู่ เราก็เมื่อยไปโดด ไปตอนเช้านี่ไม่ได้ไปน้ำ ไปเห็นเฮ็ดเพราะว่าปวดอยากหา
เอา
อ่อนซ้อนมันเด้เฮ็ดได้ได้ เป็นตาสะออน ขูดไว้ก่อน ขูดร่าง ให้มันสะอาดได้จังหนึ่งไว้เนาะ หนึ่งไว้ใส่ตู้ไว้
เอาหมดบ่เลย
ดอกงามใช่ไหมดอกตุ้ยใช่ไหมนะ
อืม
ดอกใหญ่ใช่ไหมพี่น้องเลยผม อยู่น้ำห่วยทรายมันอยู่น้ำขี้ดินทรายแห้งค่ะ
มาที่งาน
อืม บ่งกะย่านเฮ็ดกะเห็นบัดนี้สิแหละ ไปเด็ดอันเป็นยื้อรับตาสิแหละป่ะเห็นเฮ็ดอ่ะ ไปดึงเอาสิแหละดึงเด็ดบ่งไปทิ่มแล้วก็เอาเฮ็ด
แบบนั้น
แม่เอ้ยนี่อยู่มาเอานะบ่ เจ้าบ่ย่านบ่ป่าย่านอยู่ข่อยสิลาเฮ็ดได้เห็นได้ป่ะรูปๆอยู่เลย แต่ว่า บ่งขะเนื้อมันยาวเลยทีม มีแต่บ่งมามาป่าก็ได้
อยู่ป่าเนาะ อย่างก็มีเบิดแหละ
ป่า มีเงี้ยวเกี่ยวปลอมแล้ว ช่วงหนึ่งนี่เฮ็ดเพาะเนาะตอนว่าไปเรียนติดนั่นก็เฮ็ดเพาะอ้าวงัวได้คิดเบิ่งนะนะงัวมันกินก้านะฮะลูก เห็นบ่ ลูกมันไงไอเตอร์ว่าแม่งัวกินก้าเพิ่นน่ะ
ได้ไปเบิ่งงัวนะ
งัวมาบ่ เอางัวมากับบ่ไปได้แท้ลูกนะไว้งัวกินก้านะคะมึงให้แม่เนี่ย เห็นบ่ลูก
แล้วมันอยู่เนี่ย
งัว แม่มาหาเฮ็ดเพราะว่าบอกแม่ว่างัวกินก้าอ้าวว่าว่าสิได้ดำนะพัดงัวสิกินพี่น้องเอ้ย จ้าก็เลย
เมื่อเมื่อใด
วันอาทิตย์นี่แหล้วเตรียมตัวแล้วเลย
ที่ตกกล้าไว้บ่ ประจำ
ถามนี่อยู่จัง
สาวบ่ลูกค่ะ
เมื่อไรกระดก ยกหลายมือก็ได้หลาย เนาะอะไรจุกแล้ว
อืม
เอาสิโรกก้าไว้ก่อนได้จังดำมันจังได้หลายแน่เนาะ
นึกว่าแต่อื่นนะสิ แรงนะดิ
อืมโลกกันแม่ จักน้ำลูกจ้ะ
ดำใช่ ดำทางไหนปะ
โมงใหญ่ จักแล้วพักเบิ่งกันแหละครับมีน้ำกระดำพุ่นแล้วมา
เอาฝนตกมาแรงนะ
สิบ่ตกบ่เนาะเผื่อมือฮอดมือฮอดดำมื้อนี้ก็วันหยังวันพุธบ่
มันจะบอกไปทำเพียงได้เพียงงามมึงให้
โหยไม่น่าสิ
อ้าวน้ำละลายอยู่
หลายแล้วสิเป็นไงตัว
เนาะแล้วเขาก็เพียงงามหน้าบ้านต้องใช้สิ
บอกได้เว้ย
ฮะ
เจ้าก็บอกได้สิดอก
เราจะได้ดำหน้าใต้ไม่ได้เอาทางบนทางรถไปใช่ไหมให้ง่าย
แนวก็เข้าบ้านนะก็อู้ยเนาะหน้าบ่หน้าบ่เพียงบ้านหลายปีแล้วโดด
เนี่ยใครอยู่หน้าใต้
คนเฮ็ดก็เฮ็ดบ่คักแน่ โดดปึ้งเด้งปึ้งเด้งไปโดด
โอ้ หน้ามันบุเพียงเดียวบ้านเราอะไร
ก็บ่เพียงอยู่แล้วแต่ก็เฮ็ดบ่คักหั่นแหละ มันก็เลย อือบ่นั่นไปเลย ไปใช่น่ะ
เหมือนนี้
เฮ้อ
เหมือนนี้ไหม
เอาเพื่อนแฮลูก เบิ่งงัวได้ยังงัวมันกินกะ ไปเอาแต่เพื่อนหน้าหัวแล้วก็มีอยู่กะ
โอ้ได้ยังหลายติ
อืม งัวก็ได้ผูกแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ยลงไห้ลงหน้าเด้ ผูกไว้บัดบ่มีเดินเนาะถ้ามีเดินหน้าเดินอันนั้นกว้างเนี่ยก็ ใครแน่ได้ผูกได้อันนั้นมันก็ได้ปล่อยแน่ อันนี้รถ มีแต่ผูกไว้แหละ
เป็นยังลูกนะมุงย่อยบ่
เป็นวัดบ่
มุงย่อยบ่
เอ๊ะ บ่ด
แม่ห้องที่ถูก
เป็นวัดเป็นไอบ่
เป็นหวัดแล้วจักร้อนจักหนาวก็เป็นหวัด
เฮ้ย หมูมันก่อน เลยเลยเลย
อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกฝนนั่นอยู่ ว่านี่ป้าแข้งฝนนะจะว่าเจ็บปวดอ่ะ เจ็บหัวปวดขา
เริ่มเปลี่ยนน่ะ
แข้ง
อืมใส่หมวกเป็นเก่งค่ะวะ
อันอัน นี่ข่อยถ่ายคลิปอัน เอาเฮ็ดลงอ่ะเนาะ มีป้าลุงเพิ่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า แมงเตอร์หาเฮ็ดกะบ่ถ่ายคือพังไทยเพิ่นว่า
ว่าอย่างไร
แบบว่า
ขายอะไร
บ่ถ่ายเห็นดอกเฮ็ด แล้วก็แบบอัน บ่ให้บ่ให้เห็นเฮาอะนะ ให้ถ่ายแต่ว่าดอกเฮ็ดเฮาเฮาเฮาเอาสินะ
เออเวลาเอาให้เห็นแต่ดอกเฮ็ด
เออเวลาเฮาเอาน่ะวันนี้ข่อยตั้งกล้องไว้เพราะว่า
มันมีมือได้ติ
เออบัดบัดถ้าสิมันมันเฮ็ดไปซั่นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย คนหลายเนาะบ่สิเอาเฮาก็เอาบ่ทันหมู่นะ บัดเฮาบ่คำว่าเฮาบ่ฟ้าวเอาอะนะเออ
เอาเอาผ้าแน่ติ
มันบ่แม่นว่ามันมันบ่มีคนในคนน้ำป่านะอู้หลายบัดเฮาสิเอาคอยเฮ็ดเพื่อเฮาสิมาคอยเนาะสิจับ
บ่แม่นว่าเฮาไปหมายเอาได้ได้เด้อติ
แม่น
เพิ่นมาเฮ็ดนำเฮาเพิ่นก็เอานำเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เอาคือกันบ่แม่นว่าเฮาเห็นนะเฮาเฮาได้ผู้เดียวได้เพิ่นก็เฮาเห็นได้ผู้เดียวนะเอาเพิ่นก็มาเอานำคือกัน
แม่น
เนาะ
ไปเม็ดดิไปที่มาม่าเนี่ยบอก
ก็เลย บัดถ่ายให้เห็นแน่บ่เห็นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะที่ถ่าย อันให้เบิ่งบ่คักบ่แน่ปานใดเนาะมื้อนี้ให้คักเลย มานั่งขูดเลยบ่ได้ถ่ายให้อยู่ป่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้พาไปป่าน้ำยันว่าเมื่อยพาไปหลายมื้อเนาะ <laughs> ยันพี่ยันน้องเมื่อยเด้พาไปแต่ละมื้อละมื้อพาไปแต่ป่ามื้อนี้ข่อยมาพานั่งอยู่
อยากอยู่งานเธอ
ห่มต้นไม้เย็นๆมื้อนี้เนาะ
คือว่ามัน เจ้าเอ้ยก่อนน่ะบ่ลุกพัก
แม่นเชื่อ
เจ้าเอ้ยก่อนให้ปลาลุงพักก่อนเหรอเนาะแม่ปลาลุงไปแต่ตอนแรก
ยันเมื่อยขูดเฮ็ด
เออปลาลูกไปแต่เริ่มพูดพิษเมื่อยเจ็บแอวใช่ไหมแบบพลิกซ้ายพลิกขวาได้คุยได้กันได้
เออ
เชิญว่าจะไปหาหัว
เพิ่นว่าขนาดป้าเรามานั่งขูดชีเรายังเมื่อยเลย
เอาสบายดีเด้อ เอาพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอยู่บ่บางเนี่ยลิ้นว่า
เชื่อแต่ว่าก่อยไปเนาะ เชื่อว่าทั้งไปทั้งหาทั้งอันย่างไปว่าโอ
เชิญจะไปคือปัตเตอร์ว่านั่งขูดกับพลิกซ้ายพลิกขวาอ้าวจะให้จะให้ปลาดุงพักก่อนจะไปหัวกันนะบัดนี้
้
แต่ปลาดุงไปแต่เหิง
เนาะ
บ่ได้เมื่อยที่เห็น
นั่นปลาดุงเมื่อยเพิ่นว่า
พอ ยันยันพี่ยันน้องเมื่อยยันปลาลุงเมื่อยก็เลยบ่พาไปมื้อนี้ก็เลยให้มานั่งแบบว่าเย็นนั่งเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าหั่นแหละ
ที่โฮมมันผู้เป็นที่นี่ติ
เฮ็ดดีได้ซะเนาะน้ำมือแน่สิอยู่ทางทงไห้ทงนาพุ่นแหล้วบัดนี้ พาแต่ดงไห้ดงนาก็จะพาเปิดพานายกันได้เนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดแหละสิลงแต่พุ่นแหละทงไห้ทงนาพุ่นได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ใช่นะว่าแช่ชนะคือบ่แช่ชนะ ให้มันคุย
เชื่อชนะบ่
คุยเอ้าให้มันขี้ดินคุย
อ่ะ ได้จ้ะอืม
ให้ขี้ดินคุย
ลูกเอ้ยคือบ่นอนว่ะลูก
เฮ็ดดีได้จ้ะ
แล้วก็ไก่เสียงไก่นะนี่
ใช่ค่ะ
คือข่อยเบ้าแหล้วเนาะคลิปก็อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็เฮ็ดก็อยากเอาข่อยว่าเฮ็ดก็อยากหา มันได้สองทางเด้ ถ่ายลงไปแล้วเบิ่งบ่เบิ่งก็เฮ็ดได้ซะเนาะแล้วแต่ผู้มักก็เบิ่งผู้บ่มักก็บ่เบิ่งพี่น้องเลื่อนผ่านไปเนาะ
เลือดพานติ
ผู้มักก็ขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจนำหลายๆที่กดเบิ่งกดชมให้กะ
แหม่ผูกมักงามอย่างเงี้ยจะอยากเบิ่ง
เบิ่งคุมื้อเพิ่นก็เบื่อเด้เพิ่นก็โอ้ปาเตอร์ไปเบิ่งแต่ลงแต่เฮ็ดให้เบิ่งได้บัดนี้ซั่นน่ะ
ดอกบักงามเลย นะก็ไป กับผู้เบิ่งกูเบิ่งนั่นแหละเนาะก็คือเฮาเบิ่งของหมู่นี่แหละเฮาเบิ่งหมู่ก็
เบิ่งแต่บ่ได้เนาะของแนวไปหาแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มือเบิ่งหมู่เบิ่งแหละเฮาก็บ่ได้ว่าเบิ่งผู้บาทดอกเฮาก็ได้
ยังลูก โอ้โหใช่
จักสิ
เมื่อแล้วแม่คือเฮ็ดอะเนาะ
บ่ให้ลูก
น่ะนั่งขูดชื่อได้นี่น่ะยังให้ดูให้ดูห้องวะ
แบบติจะจำได้แล้วเนาะ
เช็ดให้ออกไปนะวะ
ยามดำนาบ่ได้สิให้ให้เรื่อย
อย่าไปดมเลยได้ให้เลยได้
หายยาวติ หมายถึงแม่นะบ่หายเลย
อืม
เลือกไป
ว่าบ่งัวได้ยันงัว
บ่อยาก
แม่แล้วหายเลย
เดี๋ยวนะ
ไก่
ไป
ไก่นะ
ธรรมดามาเฮ็ดนาแต่หึงแค่
ว่าดิดดองจังดักนะ
แค่ดีดองกันมาเนาะเฮ็ดนาเจ้าว่ามันธรรมดาบ่จะว่าดีดังลงลง
ก็สิว่าค่อยๆก็บ่เคยเฮ็ดบ่น่ะเนาะ
อ้าวก็เฮ็ดกะแต่เหิงก็ยังเผลอยังบอกอยู่เนาะ
อืมเนาะ
แต่เฮ็ดก็ฮู้อยู่ว่ามันเมื่อยมันทุกข์มันยากเนาะ
ที่ว่า มีแต่ดีดังดองขึ้นได้จ้านี่เฮ็ดมาเฮ็ดกูปีเฮ็ดกูปีนี่ว้าย
มันแล้ว เกิดเป็นชาวนากะ
ได้แล้วก็
เมื่อยตอนนี้ได้บัดกินก็สบายพี่น้อยเป็นข่อยตัวเองเนาะเฮ็ดคือข่อยกินคือพญาเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นเว้าอยู่อันเพิ่น
บ่มีจำ
อืม
ว่า
จำเจียวกับบ่คือพญาปานใด
เพิ่นคอมเมนต์อยู่ช่องนั้นบ่
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดกินนี่ไรก็กินไปหาอยากอยู่อยากนอนกินก็กินไปเฮาเฮ็ดโอ้ย ขมุกขบุมได้กัน ทำบ่ได้ยืนกลางคืนไปนอนแหละ
ไผ ไผบอก
เพิ่นคอมเมนต์อันช่องบ่เพิ่งบ่บัด
ว่า
ว่า อยู่ลาวคือยังดำอยู่น่ะอยู่ไทยอัน
อืม
เขาทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้เขาบ้านนะเบิดแล้วพุ่นน่ะ
อืม
อยู่พี่กับบ้านนะคือกันเนาะ
ผู้ลำก็มีผู้บ้านก็มีพี่น้องบ้าน
แม่น
ส่วนส่วนลายก็
ส่วนนายก็ดำ เนาะหน้าด
ดำเนาะ
เสียดายพี่น้อยเนาะเสียดายนะ
บัดนี้นะเพิ่นเริ่มเริ่มจะเฮ็ดหน้าหน้าวานหลายแล้ว
แล้วก็อีกอย่างก็หญ้าหลายเนาะปะเรืออันทวานหั่นนะ
อืม เฮาแบบบ่ได้ขายหญ้าขายหยังเนาะ
แม่น
ผู้บางคนเพิ่นก็มีแบบ
ำไปใช้ยาฆ่าหญ้าหลาย
สิเริ่มทันสมัยขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมันก็สิมีผู้บ้านหลายอยู่เดี๋ยวนี้นะบ่คือตะกี้
ต้องไปเบิ่งหน้าอันในตู้นั่นน่ะว่าเราขาหญ้าหลาย
ตะกี้หน้าเฮานี่มีแต่เพิ่นเฮ็ดหน้าเฮาบ้านนะตะกี้ มีเหือได้ป่ะเลยข่อยยังบ่ได้อาบน้ำน่ะ สร้างกระมวลพ่อสร้าง
เนาะ นั่งเพื่อปูปอกอยู่เพลียแล้วก็เมื่อย
ข้าวก็บ่กิน
ได้จะไปเบิ่งพี่น้องให้เรากินข้าวแล้วก็บ่กินได้สร้างก็จักเฮ็ดได้
เร่งมือให้
เราพาไปลำหน้าแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปลำหน้าไปว่านก้าแล้วว่านยังบ่แล้วเราว่ะ
อยู่ยามนี่แต่ไผก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ ดอกใหญ่แท้เนี่ย ไหม <laughs> มา
ท่านผู้แกงแล้วคำว่าอยากแกงด้วย คือเวทนี่เนี่ยเชื่อเพิ่นขูดสิได้กับไม้เอาไม้เอาข่อยว่าบ่ทันผู้แกงแล้วจังหน่อยนี่ว่าข่อยก่อยไปแกงแล้วบ่ทันก็ซะ
จ้อยได้ว่าอยากปิ้งอยากปิ้งอันตำกินนะว่ะ
อีสิเสียบจังเนาะตามมาน่อนเนาะ
แน
นี่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าก้อยก็แซ่บอยู่นะหากเฮาบ่เคยก้อย
กินยังดอก ก้อย ซุปไหนเนาะ
ชุบยัดชุบเฮ็ดอะเนาะ
ชุบมาแล้วเพิ่นก็เว้าคือกันว่า
แซ่บอยู่ป่ะ
แซ่บอยู่เฮ็ดกินเลยน่ะ
เคยกินเนี่ย
เคยกิน
กินอยู่ใช้
อยู่กรุงเทพฯพู้นแหละ
ใช้ชุบ ซื้อเอาที่
บ่แล้วเพิ่นฝากมาแต่บ้านเฮานี่แหละ
อืม
หมู่เฮ็ดงานนำกันแม่แล้วฝากมาให้แล้วก็ก้อยมาสู่กิน
ค่ะ เออที่ว่าฝากมันชุบอะนะ
แล้วแม่งไปเด้
มันกินแกงเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันเฮ็ดกำลังออกหลายเนาะเพิ่นว่าบ้านบัตเตอร์เฮ็ดออกหลายบ่หลายพี่น้องเอ้ยไปไปก็ได้ทุกคนเนาะไล่ก็บ่แม่นผู้น้อยเด้ผู้ไปสองรอบสามรอบก็ได้ บางคนก็กั้งค่ำกลางคืน ขายได้ ผู้ละล้านละช่อง
มันน่ะมันโลแพงได้ตอนนั้นเนาะ
อืมขนาดข่อย บ่เคยได้เงินขายเฮ็ดยังพอได้ชื่อเป็นงัววานนี่
แบบช่วงมันโลแพงๆนั่น เอา
แต่เก้านี่โอ้ยมีแต่ได้พอกินนี่แหละบ่ได้ขายเบิ่ง
ทำนี่ก็ได้หลายโลเติบเลย
นะคะ
เออม่วง
กินยังเด้อนะ
ยังเอาม่วงให้ไว้ให้ตัดยังอยู่ ซื้อด้วยยังไงเนาะ
โอ้ย มาสิเอาเองอยู่เอาเองนั่นแหละ
ได้อะไรเอา
บ่
ปล่อยบัว
เมื่อย
แท
เมื่อยแล้้วเอาลูกเอาเต้าลูกใหญ่ไปเลย เอาลูกเอาหลานนะแล้วล่ะเนาะ
ช่วยกันนะลูกนะ
เมื่อยเนาะ คิดไปตะกี้เราดูนะ
อยู่นะพายจุ
เลี้ยงลูกกะคำมีประตูเป็นตู้เอาน้ำกะใครแน่อันนี้เฮาเรามีแต่เฮาเลี้ยงมันนี่แล้วก็เพื่อชีนะ ไปใช้กันเนี่ย
มีอันมีตอนว่าได้เอื้อเข้มหันแล้วไม่ตู้เอานำ ตอนเอาเราเอาก็ประมาณซ้ำจักสิว่าซ้ำได้เนาะซ้ำน้องเชื่อมันเราก็เสียแล้วบัด สามปีได้ตอนน้องคิมสามปีได้สามปีปลายซ้ำเนี้ย <laughs> ซ้ำไม่ตาเนี่ย
ไอเตอร์
กระตูนะ
ซ้ำไม่ตานี่บ่
ไอเตอร์ไอแม่ตาว่าแม่ตู้นั่นเฮาคือบ่เห็นแม่ตู้เฮาน่ะอ้าวบ่เห็นได้ลูกยังบ่ได้เกิด
อืม
เฮาไปไสเฮาคือบ่เกิดอ้าว
เออ เห็นคนแล้ว
แต่แม่ตู้อยู่น่ะเฮาคือบ่เห็นแม่ตู้อ่าลูกน่ะยังบ่เกิดว่ะ
แต่เออคิมก็ยังจำได้ดูบ่
เอ้ย
จำไม่อยู่
อยู่นำไม่ตู้เออคิมตะกี้ดำให้ดำหน้านี่ก็
ในหนึ่ง
จำได้อยู่นั่นน่ะ
ปิ้วปิ้วมาเลยติ
คือเห็นหน้าเราอยู่บ่ไอ้ที่
ปล่อยไปแล้ว ถ้าไม่ได้สนใจแล้วนะ
เออแต่ ถ้าจำได้แต่ว่าไก่ตอดเขาไง
เอาลานนั่นเอาลานบ่ได้แท้เด้ไก่แม่นอ่อนเนาะปล่อยไปลานไปดินตามเพลงอย่างเงี้ยเนาะ
จักปีบ่จักปีแล้วแม่ตู้เสีย
เอาตอนตอนที่เราป่วยนั่นเอ้ยคีบน่ะสามปีปลายประมาณซ้ำน้องนิดนี่แหละ
สิบสามสิบสี่สิบสี่
นี่แล้วก็
ประมาณเท่าสิบปีแล้วจ้ะนะสิบกว่าปีแล้วลูก
ถ้าเสียนะ อ๋อตัวเนาะเอ้ยคีบก็สิบห้าเลยจ้อย
สิบกว่าปีแล้ว
เออสิบเอ็ดสิบสองปีเลย
โอ้โห
คือไวเนาะเนาะ
ไวบ่ ไม่ได้ไวปานไหนได้เนาะ
ที่ผ่านมาไวติ
มาเอาแล้วก็ปล่อยไปแบบว่าให้อิสระหลานอะไรแบบนั้น
เบอร์เบอร์
หลานหลานอยากไปน้ำพ่อน้ำแม่ก็ปล่อยไปแล้ว
เอามากำไร ทางนั้นยังเอาเพื่อนอยู่ทางนี้มาเลย โอ้ลืมเบิ่งงัวเฮ้ย
เบิ่งเนี่ยใช่ว่ากินอีกเดี๋ยวมันจะงอกินกะ
งัวมากินก้าเลย เบิ่งก่อน ไอเตอร์ว่างัวกินก้าเล่มก้าอีกแล้วจ้ะ โอ้ แล้วโลกก้าเดี๋ยวจ้าทางนั้นกับอะ โอ้ยมันบวบใหญ่ได้ครีมจะคือบ่เอานะพวกน่ะมาง่ายบ่เอาโชดอยู่ แน่มึงเด้อยันงัวมากิน ลุงเป็ดเป็นน่ะผักบงก็งามซับไปเด็ดไปใส่มีนี่ก็ลูก เด็ดไปต้มแน่ เฮ้ยเด็ดบดไปบดมาอยู่มันนี่เนาะเจ็บปวดตอนมบอยู่พี่น้องเอ้ยปวดแข้งปวดขาแล้วไปหลายมือเลย มืออื่นขอโจ้ได้มืออื่นนี่
จื้อ
ข้ามมาก่อน <laughs> ขอโจ้ไว้ก่อนนะมืออื่นนี่พี่น้องบ่ได้พาพี่พาน้องไปหาเฮ็ดแต่มืออื่นนี่เมื่อยเนาะ
อยู่ว่าบัด
ถ้าเมื่อยแล้วมื้ออื่นก็วันยังมื้ออื่นวันพัก
วันพฤหัส
สาธิต
วันศุกร์วันเสาร์วัน
ลกกาเลยติ
วายเจ็บแอวไปอีกจ้ะ
อะไรติ เมื่อยไปอีกเนาะ
แอวส่งไปอีก
<laughs> เอ้ยมันย่างดาลานกินย่างนะน้องกินย่างเนาะเฮ้ย เฮ้ย จะเอ๊ บ่รู้ละ เอ้ย ช่างนี่มาหน่อยเอ้ยอบย่างนู่นละมันบาดปากนะ มันบาดปากนะ เฮ้ย เด้ออ่าทุจ้าทุจ้าด้วยล่ะ ทุจ้าอ่ะทุทุจ้าด้วยทุจ้า อืมสวัสดีป้าลุงนะลูกสวัสดีป้าลุงนะ สวัสดีป้าลุง สวัสดีเด้อสะดวก
อ่ะ
ไป ไปล้างเห็ดอมย่างน้ำคาปากน้องเลยเอ้ยคิม คาคอน้องเลยฮะ ตื่นเด้ <laughs> ให้กระเต็ก
คือตุลา
ว่ายันว่าหลานอมนั่นวะเออไว้ใส่พี่น้องเลยเนาะด่างเฮ็ดก่อนเด้อเนาะจบคลิปไว้ก่อน ขอเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์หน่อยเด้อน้องนางเบิ่ง พอมีแห้งพี่น้องเลย นั่งให้กำลังใจเนี่ยเนาะบ่ได้พาไปหากันยันว่าเมื่อยยันว่ามึนนางเบิ่งชื่อมื้อนี่ ไปซั่นแม่น้องเตอร์จบคลิปแล้วไปพอกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ลาพี่และน้องเพียงจำดูก่อนสบายดีโดย ไปเด้อจุกเด้อบ๊ายบายเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อป้าดูบ๊ายบายดูเลยป้าเออทูโด
ตู้ให้ปานนี่ยังสิบ่นั่นบ่
ทู เออดีดีเก่งๆบ๊ายบาย
ตู้ให้ปานนี่ยังสิบ่เบิ่งบ่สจุ